สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังนะคะ ทุกๆท่านนะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องจูเนียร์สี่พระบ้านนะคะ อี พี นี้นะคะพี่ๆจะเป็น อี พี ที่หกร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ จะเป็น อี พี ที่หกร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะคะพี่ๆวันนี้มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันจับต้องได้มาในราคาเดียวเลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ แล้วค่อยปิดชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ สายด่วนสายตรงค่ะ เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ พี่ๆ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ค่ะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลย พี่ๆสามารถใช้เบอร์โทร add ไลน์เข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลยนะคะ ทางร้านค่ะจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนก็สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ พี่ๆพระทุกรายการเป็นพระของทางที่บ้านน้องเอง องค์ไหนนะคะ ที่น้องพูดผิดหรือว่าจำผิดน้องต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ วันนี้รบกวนเวลาไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ จะมีหมายเลขกำกับชัดเจนเลยนะคะ พี่ๆในแต่ละองค์ สมมุติว่าพี่ๆนะคะสนใจนะคะ ปิดรายการนี้หมายเลขที่สิบสาม ให้พี่ๆนะคะ แจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่สิบสามนะคะ อี พี หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ช่องจูเนียร์สี่พระบ้านนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้เลย น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้านะคะ ให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ค่ะ ห้าสิบ รายการวันนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ พี่ๆขนมาให้พี่ๆนะคะ รับชมกันแบบยาวๆเลย มีทั้งเนื้อดิน ชินผงรูปหล่อนะคะ พระเครื่องราคาแบ่งปันองค์ละ ห้าร้อย บาท แถมจัดส่งให้ฟรีทุกออเดอร์ทุกบ้านเลย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระขุนแผนนะคะ ทรงพลใหญ่ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระขุนแผนนะคะ เป็นทรงพลใหญ่นะ กุวัดบ้านกาดจังหวัดพิษณุโลก ผิวนะคะ จะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลย ผิวนะคะ พี่ๆจะเป็นผิวแห้งธรรมชาตินะคะ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันค่ะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ หรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สอง องค์นี้นะคะ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ พร้อมตลับนะคะ สภาพเก่าแบบนี้เลย พร้อมตลับกรอบ อ่า พร้อมกรอบนะคะ แบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท ด้านหลังนะคะ พี่ๆตรงนี้เลยจะเป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันนะ เอ่อด้านในนะคะ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอน สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทนะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามค่ะพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระมเหสวน กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะพี่ๆมาพร้อมกับห่วงเชื่อมเดิมแบบนี้เลย จะเป็นสองหน้านะคะ จะเป็นพิมพ์สองหน้า องค์นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่ หมายเลขที่สี่นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อคง ปีสองสี่แปดสี่ค่ะ เนื้อเป็นเนื้อกระไหลทองวัดบางกระพร้อม จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นเนื้อบางกระพร้อม นี่เลยด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันชัดเจนแบบนี้เลยส่วนด้านหน้า ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัด น้องให้ราคาแบ่งปันนะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ เป็นหมายเลขที่สี่ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดวัดป่าอุดมสมพรค่ะ มาพร้อมกับเอ่อเลี่ยมกรอบพลาสติกเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้อยู่นะ เป็นพระเก่าพระโบราณนะคะ แต่ว่ารายละเอียดยังดูชัดเจนนะคะ พี่ๆน้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่หกหมายเลขที่หกนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นพระผงหลวงปู่บุญนะคะ เนื้อเป็นเนื้อเอ่อ จะเป็นพระผงหลวงปู่บุญ เนื้อผง จะเป็นเนื้อผงยาจินดามณีวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมค่ะ รายละเอียดนะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่หก น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นพระกุลพบุรี เนื้อจะเป็นเนื้อชินเงินนะคะ จะเป็นเนื้อชินเงิน รายละเอียดนะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาองค์นี้ต่อนะคะ สายด่วนสายตรงค่ะ เข้ามาหาน้องได้เลยนะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขที่แปด หมายเลขที่แปดนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อไป เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปด เป็นพระเก่าๆเดิมๆนะคะ แต่ว่ารายละเอียดนะคะ ยังดูชัดเจน ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะบูชาต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่เก้า หมายเลขที่เก้านะคะ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งนะคะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองค่ะ ใบหน้าดูคมชัด รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่เก้าค่ะ ใบหน้าดูชัดเจนเลย ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบนะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามนะคะ ปีสองห้าสี่สาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะพี่ๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย เป็นหมายเลขที่สิบ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธแกะนะคะ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนประมาณนี้เลยนะ น้องให้ราคาแบ่งปัน องค์ละ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ พี่ๆ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆ จะเป็นหลังรอยจานนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรงได้เลย หรือว่าแอดไลน์น้องเป็นเบอร์โทรเข้ามาเพื่อดูรูปภาพกันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบสอง หมายเลขที่สิบสองนะคะ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งนะคะ ก้นจะเป็นก้นจอปลอ เนื้อโลหะสำริดทองวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหมายเลขที่สิบสอง ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่สิบสามค่ะ หมายเลขที่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ใหญ่ปีสองห้าศูนย์ห้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง ใบหน้านะคะ ดูคมชัด ด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันนะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีจะเป็นหมายเลขที่สิบสาม ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขที่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะ ปีสองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อนะคะ เป็นเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ๆ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมชัดแบบนี้ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนมากๆ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันนะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบห้าหมายเลขที่สิบห้านะคะ องค์นี้จะเป็นพระยอดธงเนื้อสำริดทองกุวัดไก่เตี้ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูแบบนี้เลยนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ พี่ๆ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สิบห้า ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบหก หมายเลขที่สิบหก องค์นี้เป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ เนื้อเป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงเลี่ยมกันน้ำกรอบแกะลายนะคะ สวยๆเลย ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้ เลี่ยมกรอบแกะลายนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะ เหรียญด้าน อ่า ด้านหน้านะคะใบหน้าดูคมชัด องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่สิบหก ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ด หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดนะคะ เนื้อทองแดง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เลี่ยมจับขอบเดิมเลย เลี่ยมจับขอบเดิมๆเลยนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบแปด หมายเลขที่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ใบเสมา เนื้อเป็นเนื้อชินเงิน กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ ใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะ ดู อ่า ดูสวยงามแบบนี้ เป็นพระเก่าๆเดิมๆนะคะ ของที่บ้านน้องเองนะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่สิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าหมายเลขที่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นพระมเหสวนกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พี่ๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีจะเป็นสองหน้านะคะ พี่ๆค่ะ องค์นี้จะเป็นสองหน้าแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยสายด่วนสายตรงนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหมายเลขที่ยี่สิบนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตา ถักเชือกไขว่นะคะ ลงรักปิดทอง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหาร ผิวนะคะ จะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลย ผิวนะคะพี่ๆเป็นผิวแห้งธรรมชาติ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆ หมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเสือเพ่นนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดนครปฐมนะคะ เหรียญจะดูคมชัดแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท เช่นกันค่ะพี่ๆ ราคา ห้าร้อย บาทนะ พี่ๆท่านไหนที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ที่ชัดเจนกว่าในวิดีโอนะคะ สามารถทักไลน์น้องเข้ามาเพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสอง องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง วัดประดู่ฉิมพี ใบหน้านะคะ ดูคมชัดแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน ปี สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันกับพี่ๆนะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสอง ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญอายุยืนเต็มองค์นะคะ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่ม พี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกโอนนะ สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทาง ชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมปี สองสี่หกเจ็ด วัดหนังราชวรวิหารค่ะ พี่ๆ ใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เลย ลงยาสวยงามนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบห้า หมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็น เอ่อ เหรียญหลวงพ่อโพ เอ่อ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ใบหอก เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมใบหอกนะคะ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ พี่ๆ นี่เลยสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ จะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบหก หมายเลขที่ ยี่สิบหก องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ จะเป็นเนื้อว่าน วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ พี่ๆ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ มวลสารนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะ ถ้าสนใจองค์นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาน้องกันได้เลยค่ะ สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเศียรโตนะคะ หลวงปู่ทวด ปี สองห้าศูนย์ศูนย์ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะดูคมชัดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆจะเป็นพระครูวิไลโสพล หลวงปู่ทิมนะคะ ใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เช่นกันเลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็น พระชัยวัฒน์นะคะ วัดบวรนิเวศวิหาร เลี่ยมกันน้ำนะคะ กรอบแกะลาย สภาพสวยๆเลย กรอบแกะลายสภาพสวยงามแบบนี้ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้า หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นพระซุ้มกอกุทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชรนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อดินนะคะ พี่ๆ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้า ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบ หมายเลขที่สามสิบนะคะ องค์นี้เป็นพระผงหลวงพ่อปานค่ะ พิมพ์หนุมานแบกแท่น วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ พี่ๆ รายละเอียดนะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลย สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่แตกไม่หักไม่บิ่น องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ด องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้เลย วัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆ เป็นวัดโคสิตาราม ใบหน้านะคะ ดูคมชัด องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาน้องกันได้เลยนะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสอง หมายเลขที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยม ปีสองสี่หกเจ็ด วัดหนังราชวรวิหารนะคะ ใบหน้าดูคมชัด ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะ ชัดเจนแบบนี้เลย เหรียญดูคมดูชัดแบบนี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสาม หมายเลขที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญเสมาพระลีลายี่สิบห้าพุทธศตวรรษ เนื้อจะเป็นเนื้อชินเงินนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังตัวหนังสือ ตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสี่ องค์นี้เป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ มีรอยจานรอบองค์ค่ะ มีรอยจานรอบองค์แบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันนะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรีนะคะ เป็นพระปิดตา สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย องค์นี้นะคะ จะเป็นหมายเลขที่ สามสิบสี่ ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สามสิบห้า องค์นี้นะคะ พี่ๆ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะ หลวงพ่อเดิม ปี สองสี่แปดสอง วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เป็นปี สองสี่แปดสอง ใบหน้านะคะ ดูคมชัด รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยค่ะ พี่ๆ เป็นหมายเลขที่ สามสิบห้า ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ สามสิบหก หมายเลขที่ สามสิบหก องค์นี้เป็นเหรียญไข่นะคะ หลวงพ่อเดิม ปี สองสี่แปดสอง นะคะ เนื้อเป็นเนื้อทองแดงนะคะ วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ พี่ๆ นี่เลย ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้ายังดูคมชัดแบบนี้อยู่ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สามสิบเจ็ด หมายเลขที่ สามสิบเจ็ด นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อลุ่ง วัดท่ากระบือ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สามสิบแปด องค์นี้นะคะ จะเป็นพดด้วง เนื้อสำริดทองนะคะ ต่อโค้ดนะคะ พี่ๆ ต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สามสิบเก้า ค่ะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหาร รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆ น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่ม เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์ค่ะ เป็นเบอร์โทรเดียวกันเลย พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบ องค์นี้เป็นพระผงหลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้จะเป็นพระผง เอ่อ เป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นค่ะ วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื้อจะเป็นเนื้อดินนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนแบบนี้เลย ให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ๆ หมายเลขที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะโรยผงตะไบทอง วัดระฆังโคสิตารามนะคะ พี่ๆรายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสอง หมายเลขที่ สี่สิบสอง นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองหน้ากากทอง ด้านหลังค่ะจะเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้เลย เหรียญด้านหน้าดูคมดูชัดตอกโค้ดชัดเจน น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสาม ค่ะ หมายเลขที่ สี่สิบสาม นะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆจะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่ปี สองห้าหนึ่งห้า นะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสี่ นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เป็นเหรียญพระท่าน อ่า เป็นเหรียญ เป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะ พี่ๆ เป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยม เนื้อเป็นทองแดงรมดำ ใบหน้าดูคมชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจองค์นี้นะคะ หรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบสี่ นะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่ สี่สิบห้า หมายเลขที่ สี่สิบห้า องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เนื้อเป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูชัดเจนนะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ จะเป็นตัวหนังสือเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบหก หมายเลขที่ สี่สิบหก นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมชัดนะคะ เนื้อเป็นเนื้อสำริดทอง ด้านหลังค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ จะเป็นใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่ม เป็นหมายเลขที่ สี่สิบหก นะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงคารามค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ หัวจะเป็นหัวพิมพ์จรวดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบแปด หมายเลขที่ สี่สิบแปด องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญปกหลวงปู่โตะนะคะ เนื้อกะไหล่ทอง วัดเป็นวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลย พร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินนะคะ แกะลายสวยๆแบบนี้เลยนะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบเก้า หมายเลขที่ สี่สิบเก้า นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่สุข พิมพ์ประพานมณฑลนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังจะมีรอยจานหนึ่งจุดนะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ห้าสิบ หมายเลขที่ห้าสิบนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ พิมพ์ว่าวจุฬาเล็กนะคะ ลงรักปิดทองวัดสะพานสูง ผิวจะเป็นผิวแห้งแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ เป็นหมายเลขที่ห้าสิบนะคะพี่ๆสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลย ที่อยู่ด้วยกันอยู่รับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนนะคะ เล็งองค์ไหนไปอยู่นะคะ พี่ๆอย่าลืมโทรสายด่วนสายตรงนะคะ เข้ามาหาน้องนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆรับชมกันบ้าง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ